ทดสอบกล้องติดรถยนต์รุ่น G1W ของบริษัท DTawancam นะครับ กล้องตัวนี้นะครับจะพิเศษตรงที่มีฟังก์ชัน WDR นะครับช่วยในการถ่ายภาพกลางคืนนะครับ และการติดตั้งค่อนข้างจะง่ายนะครับ เนื่องจากตัวยึดเนี่ยหมุนได้รอบทิศทางนะครับ สามารถป้องกันปัญหาการเชิดหรือเอียงได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ระยะห่างจากป้ายทะเบียนเนี่ยถึงเลนส์กล้องเนี่ยประมาณ 3-4 เมตรนะครับ จะเห็นว่ายังมองเห็นป้ายทะเบียนรถคันหน้าได้ชัดอยู่นะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยมีรัศมีครอบคลุมนะครับ 140 องศานะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุจากทางด้านข้างเนี่ย ก็จะสามารถครอบคลุมได้ดีพอสมควรนะครับ จะเห็นมอไซค์วิ่งออกมานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตอนรถวิ่งกันแล้วกันนะครับโอเคครับรถข้างหน้าออกไปเรื่อยๆแล้วนะครับ โอเคครับผม เรากำลังออกตัวนะครับ จะเห็นว่าเรามองข้ามไปได้ถึงเลนฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ ครับผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สนใจสั่งซื้อกล้องหรือสอบถามข้อมูลนะครับ โทร 0819634746 ครับ ปิงครับ ขอบพระคุณครับ